สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบและก็เอฟซีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวอุบลรถไถเงินล้านครับผม เอา คลิปนี้พามาดูน้องเล็กกันหน่อยนะครับ Kubota L3608 SP นะครับ แม่ทำงานร่วมกับคันใหญ่ๆ ได้สบายครับผม รอบก็ไปเรื่อยครับ ตามกำลังศรัทธา โอ้ บ่แม่นละ ตามกำลังรถส่วนตัว อ่ะ ดูสเต็ปการหยุมดินครับ แม่เล็กๆ นี่ไม่ธรรมดานะ ไม่มีโหลด มีเลด มีแต่ม้วนลูกเอาละเอาอย่างเดียวเลยดิ ปุ้ย เต็มใบโล่งโค้ง โอ้ย โคตรเถวนะ โอ้ย โอ้เฮ็ดเองได้วะ แม่ดินแบบนี้บ่หนักรถครับผม แม่ 47 <laughs> ปล่อย ปล่อย ปล่อยให้ตัดไปว่าซั่น โอ้ 36 ก็ไม่ธรรมดาดิ ช่างเล็กรับจบ รับจบอยู่ว่านั่น กกไม้เฮา 36 มากกไม้มันก็น่ะ แม่ล้มต้นไม้เลยนะ อ้าว เดี๋ยวพาไปดูครับ รอก่อน มาดูน้องเล็กกับเจ้า 47 ทำงานคู่กันหน่อย แหม ไหวไม่ไหวครับ ไหวอยู่นะ เจ้า 36 ก็ไม่ธรรมดานะ ถ้าไปรอบนิ่งๆ ปกตินี่ งานออกไวเหมือนกันดิ แหม นิ่งมาก รอบเครื่องนี่บ่สิ 1,600 บ่ ช่างเล็กเจ้า ไปแบบนิ่งๆ เลยครับผม ไปแบบชิวๆ แล้วว่าสบายๆ เชิบๆ เชิบๆ เจ้า 47 ก็พาถอยเกียร์ 3 เราก็ไปเกียร์ 2 นี่ละเราว่า ของรถข่อยมันคันน้อยว่าซั่น ไม่แห่ปีหน้าเอาใหม่ แกบอก จะเอา 36 ไปเปลี่ยนแล้ว ไม่ไหวครับ ไม่ทันเพื่อน โอ้ไม่ธรรมดาเด้คันนั้นนั่น 47 เทอร์โบเด้ รุ่นเก่าเสากลมเทอร์โบ ดูเสาค้ำหลังคาซะก่อนครับสวยงามมากเลย ถ้ามีบักกระจกเลี่ยมๆใส่นี่โอ้ยโก้บักขนาดครับ รอเราเอากัน เสียงเทอร์โบใครวะ เจ้าคันนั้นครับ 4708 เทอร์โบชาร์เจอร์ นี่ ไอ้ดูรอบเครื่องสิ ห่วย 2,000 ปุ่นตัวอย่าง 2,200บ่ 2,200ปุ่นบ่รอบมันเอามันคือดังคอยแต่ว่า เดี๋ยวนี่พอดี เพิ่นว่าไปไทย50ลมก็ไม่เพิ่นว่าเดี๋ยวจัดให้ครับผม โอ้ผมนึกว่าเดินรอบ 1,700 ทนได้นี่แต่ว่าบ่มีเสียงเลยครับ36คันนี้นิ่งแห้ง โอ้ยแมนอยู่บ่อาจารย์รอบเครื่องตัวอยู่บ่นี่ รอบเครื่องตัวอยู่มันคือบ่ดังวะ
อ่ะ
2,000 กว่าบ่มันคือบ่ดังเครื่อง
2,000กว่าเลย
แบบนิ่งเด้
2,400 2,000
ปกติมันต้องตัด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 เด้อันนี้คือนิ่งแท้
เดี๋ยว
คอยนึกว่างานจักพันไปปลายนี่
2,400 2,500สิ
ปอโถ โอ้แต่ว่านิ่งแห้งครับ โอ้ยรอบเครื่อง2,000 กว่าแต่ว่าเสียงนี่บ่หลง ถือว่าถ้า โอ้ยรถยังหนิ่งเลยครับคันนี้ รถพันกว่าชั่วโมงแม่ รถ10 ปีครับ บนสิ2,000ละบ่เบื่อบ่ได้เบิ่งดนละ โอ้ รถรอบ 2,000 กว่าจังได๋จังสิบ่ดังจักเม็ด โอ้ คือนิ่งคักแท้เว้ย ข้อยก็นึกแล้วว่าลาวเหยียบนิ่มๆ มันบ่แม่นแล้วนี่ มันก็จำหูนะเว้ย เอา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับผม